โอเค ก็ผมเมื่อกี้ก็พามาดูต่ออีกรังนะครับ ผมผูกไว้นะครับ ตรงนี้ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้เช็คนะครับ ไม่มีนะครับ เนี่ยสมมติรังแบบเก่าๆอย่างนี้เราเก็บเราตั้งไว้ ก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เข้ามาอยู่นะครับ อ่าหลังนี้อยู่แล้วนะครับ เข้ามาอยู่แล้วนะ อืม เข้ามาอยู่เองนะครับ เข้ามาส่วนมากจะเข้ามาอยู่เองนะครับชันโรง นี่ จริงด้วยเต็มเลยข้างใน นี่คำรังล่อที่ผมบอก นี่วิธีการล่อนะครับ การล่อที่ถูกต้องสำหรับผมนะ บางคนก็จะล่อแบบไหนผมก็ไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมคือล่อแบบนี้ ผมจะอยู่ในที่มืดนะครับ เห็นไหมครับ ใต้ร่มไม้ แล้วผมจะหันออกที่สว่างให้มากที่สุดนะครับผม ที่แสงที่แบบสว่างให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับผม นะครับ มันไม่ค่อยชัดนะครับ ดูนะครับผมรออย่างนี้นะ นี่ครับ แสงออกมาทางนี้มันเป็นเป็นเป็นทางของที่แบบพวกชันโรงพวกผึ้งมันบินนะครับ นะครับ ผม อันนี้ใช้ จิตวิทยา <laughs> ไม่ใช่จิตวิทยาก็เลยอะไร ผมรู้สึก นะครับ ความรู้สึกของผมเองนะครับ โอเคครับ แล้วนี่เข้าแล้วด้วย เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากตรงนี้ มีทีมงานมาเอาก็เลย ให้เขาไปนะครับ เขาขอซื้อแล้ว จะไม่ขายก็เกรงใจกัน นี่ข้างบนก็เป็นรังล่อใช่ไหม นี่ ผมซูม อันนี้เริ่มมีรอยตอมเหมือนกันนะ รังนี้เป็นรังเก่าแก่มากนะรังนี้ ถ้าสนใจเหมือนกับว่าสนใจพ่อแม่พันธุ์ชันโรง คือเราสนใจพ่อแม่พันธุ์ชันโรงบางคนเนี่ยเอาไปเลี้ยงเพื่อทำกำไรต่อนะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงแบบระยะยาวหรือเลี้ยงแบบยั่งยืนนะครับผม ให้เลี้ยงไปผสมเกสรแล้วเราก็มีน้ำหวานได้กินเองได้ทานเองนะครับ ส่วนมากแล้วเอาไปเลี้ยง แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เลี้ยงเพื่อ ทำกำไรนะครับ แต่ถ้า คุณชอบ เอ่อเอาไปผสมเกสรเนี่ยอย่างนั้นดีครับ มันจะให้ผล ติดดี จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เก็บเกี่ยว คือเขาไปช่วยผสมเกสรเราก็ได้ ได้ติด ผลเยอะขึ้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวชมกันคลิปต่อไปครับ